ตอนนี้เราอยู่กันในป่าเราจะมาหานกเดี๋ยวเราจะให้มาดูนะครับอุปกรณ์ในการจับแสดงว่าแถวนี้น่าจะมีพอมีอยู่ครับ
มันตกใจเพื่อนมันตะโกนว่าอย่ามานี่อย่ามานี่ได้มาสองตัวครับผมปล่อยแม่งเลยตัวนึงโดนทุกตัวแต่หลุดทุกรอบ
โดนทุกตัวแต่หลุดทุกรอบ
สวัสดีครับทุกคนครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Nachew Channel ครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาตอนนี้เราอยู่กันในป่านะครับ เราจะมาหานกคุ่มกันนะครับ
ปิดไฟไหม
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนนะนี่นี่นี่คือผู้เชี่ยวชาญครับ เราเราวิธีการเล่นเวลาเวลาเราคุมเราเล่นปืนเวลา เราเล่นว่าเท่าไหนมีไม่มี
นี่อะไรติดตามก็ยาแห้งๆมันนั้นคือมันจะนอนคือหันหัวออกนอกอะไรคือผมที่จะ
บิน
อีบินออกคือมันเอาเวลาตกใจอะไรกัน
อ๋อ
คือก็จะนอนหันหัวออกนอกมาเลย
อ๋อคือเวลาเขานอนก็คือเอาตูดเข้าไปข้างในกันนั่นเลยนะอ๋อ
มัน นอนเป็นกูเป็นกู
อ๋อก็อยู่เป็นโคนคุมนะ
มันมันก็อยู่เป็นกูเลยนอนติดกันเลย
นอนติดกันเลยนะ
ปุบทีเดียวเลยนะร่องมือ
อ๋อ วันนี้เรามีอุปกรณ์พิเศษเดี๋ยวเราจะให้มาดูนะครับอุปกรณ์ในการจับนะครับวันนี้เดี๋ยวเราโชว์หน่อยโชว์หน่อย อันนี้เขาเรียกเขาเรียกอะไรครับอันนี้อุปกรณ์
วิ่ง
อันนี้ก็เรียกว่าสวิงสวิง
อ๋อ
สวิงไม่ใช่สวิงนะครับผม
อ่าสวิงนะครับ
ได้เอ็นพีเอ็นสวิง ไม่ได้บอก
<laughs> ต้องจองจองตามมาเลยใช่ไหม คือแต่พอเห็นมันปุ๊บก็คือไม่ก็มาเราจองไฟไปเลย
ครับ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะลองหาดูกันนะครับทุกคนครับซึ่งเดินเดินเดินคนอ่านกันเลยใช่ไหมเนาะ
Okay.
ไหนเราเขียนเบอร์ไหนเลยที่เนาะ
มันเลยมันไปเตือนเกี้ยกันแล้วนะมัน
ไหนมันเบอร์น้องมันเขียน
มันก็ก็ไปเกี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่นะ
อ๋อนี่เขาเขียนปะเนี่ย
ครับ
เราแสดงมันมันมันเกิดเดือนนี่นะเขาเขียนนะ
มัน
สไตล์เดียวกันเลยนะอ๋อนี่เราเราเขาเขียนปะนี่นะ
อืม
อ๋อ โอเคทุกคนแสดงว่าแถวนี้น่าจะมีพอมีอยู่ครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันว่าภารกิจคืนนี้เราจะโอเคไหมครับทุกคนครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราเจอนกนะครับแต่เราไม่รู้นกอะไรนะดู ไม่ใช่นกกิมินที่
นกอะไร
นกฝ้าย อันนี้คือนกฝ้ายนะครับตัวเล็กตัวเล็กเห็นไหมคนหน้าก็ไปแล้วไปแล้ว โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราเจอนกฝ้ายนะครับ มันมัน <coughs> มันเป็นนกชนิดหนึ่งครับ ตัวมันจะเล็กมากมันร้องจิ๊บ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 ครับเขาไม่ยิงกันนกนี้ครับเขาไม่กินกันนกตัวมันเล็กเกินโอเคเดี๋ยวเราไปหาต่อดีกว่าครับเดี๋ยวเราเจอดูว่าใครเจอเลยเราไป ดูกันดีกว่าครับทุกคนครับ
Okay.
คือต้องบอกว่าภารกิจวันนี้ที่เรามาหากันนี่ครับทุกคนครับ นี่เราหากันอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งครับทุกคนแต่ว่า ไม่มีใครเจอเลยครับ
ไม่มีใครเจอเลยครับ
ขนาดเซียนของเราที่เดินหาอยู่ด้วยนะ <laughs> ยังไม่เจอเลยครับทุกคนครับวันนี้ ถือว่าภารกิจเราไม่สำเร็จนะครับ เราคิดว่าเราต้องไปหากันมาใหม่ว่าเราจะไปหากันตรงไหนดีครับ โอ้ อ่าฮะ
ไปสามารถดีกัน
เราต้องดูที่ให้ดีกว่านี้ครับเราต้องมาเช็คดูว่าแถวไหนมีครับแล้วเดี๋ยวผมจะหามายังไงก็จะพยายาม ยังไงก็จะพยายามครับ หามาให้ได้เราต้องถามบังอัฟฟานดูครับพี่ชัดพี่ชัดเป็นไงบ้างครับพี่ชัดครับวันนี้ครับ
วันนี้มันไม่ใช่วันของเราครับผม พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ผมเอาให้หมดเลย
ว่าของใคร ว่าของใคร
วันของผม ผมเอาหมด ไอ้ซนด้วยเอาหมดเลย
เอาหมดเลย
เอาหมดเลยพรุ่งนี้เราจะย้ายหมายใหม่นะครับหมายนี้ วันก่อนเราได้เอาไปแล้วนะครับประมาณสองสามตัวนะครับเราต้องย้ายหมายใหม่เพราะว่าบางทีนกมันตกใจเพื่อนมันตะโกนว่า อย่ามานี่อย่ามานี่
อย่ามานี่อย่ามานี่
มันเลยวิ่งกันไปหมดเลยครับผม ต้องไปหาที่ใหม่ก่อน วันนี้ถือว่าเราไม่ได้เรียกว่าพลาดนะครับก็เรียกว่าสำเร็จครึ่งหนึ่งพอเราได้มาเดินแล้วครับ
อ๋อ
อีกครึ่งหนึ่งก็คือจับไม่ติด
อ๋อ
ไม่มีตัวด้วย
<laughs> คือเดี๋ยวจะไม่ดีนี่คือไม่พบ
ไม่เจอครับถ้าเจอนี่คือไม่เหลือครับโดนเซียนฟานเข้าไปเรียบร้อยหมด โดนทุกตัวแต่หลุดทุกรอบ
โดนทุกตัวแต่หลุดทุกรอบ
<laughs>
นั่นเลยมองโอ้เลยรอยเยอะเยอะนี่
วันวันก่อนจำมาได้แล้ววันเป็นไงบ้างครับวันก่อนที่จำมาได้
วันก่อนได้มาสองตัวครับผมแต่ไอเราก็ติดใจดีด้วยปล่อยแม่งเลยตัวหนึ่ง
ปล่อยแม่งเลยตัวนึง
ครับ เหลือไว้ตัวเดียว ตอนแรกว่าจะอยู่เป็นคู่ครับมันบอกว่าเมียตัวเมียทั้งคู่เลยไม่รู้จะอยู่ยังไง
ไอ้ตัวเมียตัวผู้ตัว
เอาเมียตัวผู้ตัว
เออตัวที่หลุดตัวผู้
พอดีว่า ผมใจจิตทรมานหน่อยไอ้ตัวผู้มันอยู่ตัวเดียว เลยปล่อยกันเลยตัวเมียสงสารมันถ้าตัวผู้
<laughs> ไอ้ไอ้มันกล้าหาไปเลย
ไอ้ตัวผู้นี้ผมเห็นแล้วมันมันโหดเกินเมียเอาไม่ไหว
<laughs>
น่าจะปิดคลิปได้แล้วนะครับ
ครับ
นานไปเลยนะ
โอเค โอเคแล้วมาพบกันใหม่ครับกับช่อง
Nachew Channel ครับผม ผสมผสานในช่วงเดียว
<laughs>
เจอกันครับผมคลิปหน้า
ครับ ครับสวัสดีครับแล้วเราจะไปหากันดูว่าจะเจอหรือไม่เจอนะครับ